พีทผู้น่าสงสาร พีทกลัวแมลงมาก เขาอยากหาสถานที่บนโลกที่เขาจะปลอดภัยจากพวกมัน หลังจากค้นคว้าและเดินทางมานานหลายปี ในที่สุดเขาก็พบสถานที่ให้ไป แอนตาร์กติกา พีทไปถึงที่นั่นโดยมั่นใจว่าแมลงไม่มีทางรอดในอากาศหนาวเหน็บแน่ๆ เฮ้ย เขาไม่รู้หรอกว่าแมลงมีอยู่ทุกทวีปบนโลกใบนี้ ก็ไม่เชิงนะ เขาพูดถูกเรื่องทวีปแอนตาร์กติกา มันไม่ได้เป็นแหล่งอาศัยของแมลงมากมาย ที่จริงแล้วมีแมลงสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นบ้าน นั่นคือริ้นไร้ปีกที่ชื่อเบลจิกาแอนตาร์กติกา แมลงตัวนี้มีขนาดเล็กจิ๋ว แต่ก็ยังเป็นแมลงบกที่ตัวใหญ่ที่สุดของทวีปแอนตาร์กติกา เอาล่ะ เราสรุปได้ว่าไม่มีที่ไหนบนโลกที่คุณหนีแมลงได้ นั่นก็ไม่จริงอีกแหละ แต่คุณก็อาจต้องเรียนว่ายน้ำ เนื่องจากที่เดียวที่ไม่มีแมลงอาศัยอยู่ภายในก็คือพื้นผิวโลกที่มีมหาสมุทรปกคลุม แต่ทำไมแมลงถึงเกลียดที่นี่มากนักล่ะ ไม่มีใครอธิบายได้อย่างชัดเจน แต่บางคนคิดว่ามันเป็นเพราะมหาสมุทรไม่มีพืชที่แมลงใช้เป็นอาหารและที่พักพิงได้ พวกมันอาจเป็นเครือข่ายสายลับที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน เนื่องจากแมลงมีหูอยู่ทั่วทุกที่ ส่วนใหญ่แล้วหูเหล่านี้ไม่ได้อยู่บนหัวของพวกมัน บางตัวมีหูที่ปีก บางตัวมีที่ขา และบางตัวก็มีแม้แต่ที่ท้องและคอ แมลงเหล่านี้ส่วนมากใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ก็มีบางชนิดที่มีครอบครัวจริงๆ เช่น ด้วงเคี้ยวสั้นเป็นต้น พวกมันสร้างยูนิตที่เหมือนครอบครัว ซึ่งพ่อแม่ทั้งสองทำงานร่วมกันเพื่อเลี้ยงดูลูก พวกมันยังมีคำศัพท์ของตัวเอง และพูดคุยกันด้วยการส่งเสียงร้องสูงๆ เมื่อแมลงตกจากที่สูง มันจะบาดเจ็บหรือเปล่า เรื่องนี้ซับซ้อนอยู่สักหน่อย แต่ลองมาเอามดเป็นตัวอย่างกัน พวกมันไม่ได้รับความเสียหายจากการหล่น และนั่นเป็นเพราะพวกมันมีขนาดเล็กมาก ในทางเทคนิคแล้วแมลงอื่นๆจำนวนมากก็ตกจากที่สูงได้หลายกิโลเมตร แล้วก็ยังอยู่ดี คำอธิบายเกี่ยวข้องอย่างมากกับวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ซึ่งตัวแมลงเองก็ไม่มีเวลาศึกษา แต่พูดง่ายๆก็คือ พวกมันไม่หนักพอที่จะทำให้เกิดแรงปะทะกับพื้นผิวที่พวกมันกระแทก เมื่อมันหล่น พวกมันไม่ได้เร่งความเร็ว พวกมันช้าลง พื้นผิวที่ค่อนข้างใหญ่ของตัวมด เมื่อเทียบกับน้ำหนักอันน้อยนิดของมันทำให้เกิดแรงลากอย่างมากเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านอากาศ มันจึงช้าลงเมื่อถึงจุดสิ้นสุดการหล่น เมื่อพูดถึงมด ฉันก็พูดถึงมดอยู่นี่นา มีพวกมันประมาณ 1,000 ล้านล้านตัวบนโลกตลอดเวลา นั่นคือมดประมาณ 1.4 ล้านตัวต่อคน คำนวณโดยเทียบกับประชากรโลก 7.3 พันล้านคน ถ้าเราคิดอย่างนั้น โลกก็คือดาวเคราะห์ของพวกมันใช่ไหมล่ะ ยากที่จะจินตนาการถึงแมลงวันผลไม้ที่สวมหมวกนักบินอวกาศ แต่เรื่องจริงก็คือพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ถูกส่งไปยังอวกาศ ย้อนกลับไปในปี 1947 เมื่อพวกมันโบกมือลาโลกในจรวด V2 ซึ่งไปสูงถึง 110 กิโลเมตร ในเวลาน้อยกว่า 200 วินาที จากนั้นพวกมันก็กลับมายังโลกด้วยร่มชูชีพ ไม่ใช่แมลงทุกตัวที่โชคดีแบบนั้น ตัวอย่างเช่น บุ้งมีตาทั้งหมด 12 ดวง แต่โดยทั่วไปแล้วก็ตาบอด ดวงตาเล็กๆที่เรียบง่ายของพวกมัน แยกแยะได้แค่ความสว่างและความมืดเท่านั้น เพราะงั้นพวกมันจึงมองไม่เห็นภาพชัดๆของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ และไม่หรอก แว่นตาก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าคุณคิดอย่างนั้นอยู่ แมลงบางตัวทุ่มเทอย่างมากใน การออกเดทของพวกมัน ตัวอย่างเหมาะๆก็คือพวกแมลงสโตนฟลายที่วิดพื้นเพื่อดึงดูดตัวเมีย คุณรู้ไหมว่าผีเสื้อลิ้มรสสภาพแวดล้อมด้วยเท้าของพวกมัน ได้ยินถูกต้องแล้วล่ะ นั่นเป็นเพราะพวกมันมีเซ็นเซอร์รับรสที่เท้า ซึ่งช่วยให้พวกมันหาอาหารได้ พวกมันยืนบนใบไม้แล้วก็ชิมรสชาติ ถ้าพวกมันรู้ว่าพืชชนิดนี้เป็นสิ่งที่ตัวอ่อนกินได้ พวกมันก็จะวางไข่ไว้ที่จุดนี้ แต่จะกินได้ยังไงเนื่องจากพวกมันกัดหรือเคี้ยวไม่ได้ พวกมันใช้ลิ้นที่ยาวซึ่งดูเหมือนท่อที่เรียกว่างวง โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นหลอดที่ช่วยให้ผีเสื้อดูดของเหลวอย่างเช่นน้ำหวานเป็นต้น บรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตเจ้าเล่ห์นี้เคยอาศัยอยู่บนโลกนี้มาก่อนตัวไดโนเสาร์ซะอีก บันทึกฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าตั๊กแตนโบราณถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ 300 ล้านปีก่อน เคยได้ยินว่าแมลงเป็นแฟนเพลงร็อกหรือเปล่า ปลวกชอบเสียงแบบนี้มาก ปลวกจะเคี้ยวไม้เพื่อดูว่ามีไม้ชนิดใดอยู่ใกล้ๆพวกมัน โดยใช้การสั่นสะเทือน ทำไมล่ะ เพราะถ้าเพลง Heavy Metal หรือเพลงร็อกเปิดอยู่ ก็จะช่วยให้พวกมันหาแหล่งอาหารที่ดีที่สุดได้ พวกมันเคี้ยวเนื้อไม้ได้เร็วกว่าความเร็วปกติ พวกมันเคี้ยวช้าลงตอนฟังเพลงของบรามส์หรือบาคหรือเปล่านะ หรือแค่ไปนอน นี่เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่หาดูได้ยากแน่ๆ เจ้าแห่งการปลอมตัวนี้ดูเหมือนใบไม้ ตลอดเวลาที่พวกมันถือกำเนิดขึ้น พวกมันได้พัฒนาลายพรางประเภทนี้ขึ้นมา เพื่อที่ผู้ล่าจะได้มองข้ามพวกมันไป พวกมันโยกไปมาเพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวของใบไม้ที่ปลิวไปตามลมด้วย ธรรมชาติมีผู้พยากรณ์อากาศเป็นของตัวเอง จิ้งหรีดผู้ยิ่งใหญ่ มันทำงานเหมือนเทอร์โมมิเตอร์มากกว่าถ้าคุณอยากเรียกแบบนั้น ปรากฏว่าคุณคำนวณอุณหภูมิข้างนอกได้ด้วยตัวเอง โดยนับเสียงร้องของจิ้งหรีดที่คุณได้ยินใน 1 นาที แล้วหารด้วย 4 จากนั้นคุณคูณบวก 40 ให้กับตัวเลขที่คุณได้ และคุณก็จะได้ตัวเลขอุณหภูมิโดยประมาณในหน่วยฟาเรนไฮต์ จิ้งหรีดยังมีเพลงของตัวเอง ซึ่งใช้เพื่อดึงดูดเพื่อนฝูง และปกป้องดินแดนของพวกมันด้วย ใช่ เพลงที่ใช้ขับไล่และดึงดูดใจในเวลาเดียวกัน คุณควรจะคิดถึงเต่าทองถ้าคุณสนใจบริการจัดสวนฟรี นั่นเป็นเพราะพวกมันกินแมลงชนิดอื่น ซึ่งบางชนิดก็ทำลายพืชของคุณได้ พวกมันจัดการแมลงวันผลไม้และไรได้ เต่าทองอาจจะกินแมลงมากกว่า 5,000 ตัวในช่วงอายุขัยของมัน ซึ่งคือประมาณ 1 ปี มาดูข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับผึ้งจอมยุ่งกัน ปีกของพวกมันกระพือได้ 190 ครั้งต่อวินาที ฉันจะคำนวณให้คุณเอง นั่นคือ 11,400 ครั้งต่อนาที ช่างเป็นการออกกำลังกายที่ดีจริงๆ พวกมันต้องการความแข็งแรงนั้น เนื่องจากรังผึ้งรังเดียวผลิตน้ำผึ้งได้ประมาณ 100 กิโลกรัมในแต่ละปี นั่นคือโหลน้ำผึ้งถึง 220 โหล มันเป็นเสมือนโรงงานธรรมชาติ แต่คุณต้องสอนผึ้งทำน้ำผึ้ง การทำแบบนั้นไม่ได้อยู่ในสัญชาตญาณของมัน อีกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตผึ้งก็คือ อุณหภูมิภายในรังผึ้งจะอยู่ที่ 34 องศาเสมอ โดยไม่คำนึงถึงสภาพอากาศภายนอก นั่นเป็นเพราะว่าพวกมันทำฉนวนได้เก่งจริงๆ ผึ้งยังมีกระเพาะแยกกันสำหรับกินและเก็บน้ำผึ้งด้วย สำหรับผึ้งมันก็เทียบเท่ากับการไม่ทำธุระในขณะที่กำลังกิน โอเค อย่าเพิ่งกระโจนออกจากเก้าอี้เลย เพราะคุณอาจจะชอบข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับแมงมุมก็ได้ พวกมันช่วยได้มากในการรักษาพืชผลของเราให้ปลอดจากแมลงชนิดอื่น เพราะงั้นถ้าคุณลองคิดดู เราก็มีเรื่องที่ต้องขอบคุณพวกมันอยู่นะ สายตาของพวกมันก็น่าทึ่งเช่นกัน พวกมันเห็นสเปกตรัมของแสงที่เรามองไม่เห็น เช่นแสง UVA และ UVB และเมื่อพูดถึงพลังพิเศษของพวกมัน เส้นใยแมงมุมแข็งแรงกว่าเส้นเหล็กถึง 5 เท่า แน่นอนเมื่อเทียบที่ความหนาเท่ากันนะ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าถ้าแมงมุมมีขนาดใหญ่เท่ามนุษย์ ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลย ใยของพวกมันสามารถหยุดวัตถุขนาดใหญ่เท่าเครื่องบินได้ แล้วใยแมงมุมนั้นจริงๆแล้วเป็นของเหลว แต่จะแข็งตัวเมื่อสัมผัสกับอากาศ พวกมันยังค่อนข้างเจ้าเล่ห์และวิวัฒนาการให้ดูเหมือนมดมากขึ้น ทำไมนะหรอ พวกมันก็จะได้หลีกเลี่ยงผู้ล่าและล่ามดได้ดีขึ้นไงล่ะ แมงมุมไม่มีปีก เรื่องนั้นน่ะแหงอยู่แล้ว แต่พวกมันสามารถกระโดดได้ไกลถึง 50 เท่าของความยาวของลำตัว แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังกลัวอยู่ดีเวลาคิดถึงแมงมุม แล้วคุณล่ะ?